Channel สวัสดีค่ะ วันนี้จะพา มาชมทำอาหารหมาทำอาหารให้หมานะคะ ที่เห็นอยู่นี้ก็เป็นเนื้อไก่ เอามาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ ยังไม่เปิดไฟเลยค่ะ กระทะมินิ น่ารัก อืม เปิดไฟแล้วจ้า ก็มีไก่นะคะ มีหมาทั้งหมดห้าตัว พอดีไข่เหลือหนึ่งใบค่ะ วันนี้ กินไปก่อนลูก หมูน้อยใส่เกลือไปนิดหนึ่งนะคะ ให้ให้มันนัวไม่ใส่เยอะ เพราะว่าเดี๋ยวมันเป็นไต กระทะมินิค่ะวันนี้ กระทะน่ารัก ตัวจอมกวนอยู่นี่ค่ะ รอแป๊บนะครับ นอนรอแล้วค่ะ นี่แพนด้า แพนด้าเพิ่งอาบน้ำใหม่นะคะเนี่ย อาบน้ำให้ใหม่ๆ อีกสองตัวอยู่บ้านตายังไม่มา ยังไม่ถึงเวลาค่ะ เริ่มแล้วครับ ความบันเทิงเริ่มแล้วไม่อยู่แล้วครับ ไม่นิ่งครับ ไม่นิ่ง ใจเย็นๆลูก ใจเย็นๆ ใจเย็นเป็นไหมครับ เดี๋ยวเสร็จแล้วลูก เริ่มเดือดแล้วลูก มีไก่นะคะ พอดีซื้อไก่มาจากตลาด มาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วก็ใส่ไข่ ใส่เกลือนิดหนึ่งค่ะ มีวัยรุ่นตัวหนึ่งที่ใจร้อนมากเลยค่ะ คือตัวนี้ ตืด ตัวอื่นเขานิ่งนะคะ มีตัวเดียวที่ไม่นิ่ง อืม อย่ากวนกันลูก อย่ากวนกัน ใกล้เสร็จแล้วลูก ใกล้เสร็จแล้ว ใจเย็นๆครับ ใจเย็นๆ อืม ปลาทูใจเย็นๆลูก อืม แพนด้าน้อยก็มาแล้วครับ พอรู้ว่าทำกับข้าวก็มาแล้วครับ ใช่ไหมลูก ปลาทูจะไม่นิ่งเลยนะคะ ปลาทู วิ่งอย่างเดียว เมื่อกี้ก็ออกไปนอกบ้านเพิ่งเข้ามาค่ะ เผลอเผลอไม่ได้ บางทีตามไม่ทันก็คนข้างบ้านเขาเอามาให้ค่ะ อุ้มมาส่ง มันก็ดีนะมาให้อุ้มทุกคนเลยค่ะ ปลาทู ระหว่างนอน ระหว่างรอนะคะ ดูปลาทูไปพลางๆก่อนนะคะ แพนด้า วันนี้ไล่อาบน้ำเลยค่ะ มีชาโคไม่ได้อาบคนเดียว <laughs> เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เสร็จแล้ว เดี๋ยวรอให้เย็นแป๊บหนึ่งนะลูก เดี๋ยวรอก่อนนะลูก แป๊บหนึ่งลูก อืม เดี๋ยวให้มันเย็นก่อนนะครับ เฉายังไม่มาเลย ถึงเวลาก็จะประมาณห้าหกโมงนะคะ จะมารอแล้ว อืม อ้าว ไม่นิ่งครับ ไม่นิ่ง ข้าวหุงเสร็จเรียบร้อยนะคะ หุงแต่วันมาเนี่ย แล้วลูกใจเย็นๆลูกใจเย็นๆ เข้ามาก็ต้องยีข้าวให้มันแตกนะคะ ข้าวที่มาหุงก็เป็นข้าวเสาให้ข้าวข้าวแข็งนะคะ อันนี้ข้าวยีเสร็จแล้วนะคะ ทำให้มันเป็นก้อน ก็เอา เอาที่เรารวนไว้มาใส่นะคะ สมาชิกรอเต็มเลยครับ นอนรอครับ <laughs> นั่งรอนอนรอเลยครับ รอแป๊บหนึ่งนะลูกให้มันเย็นก่อน แพนด้านอนพัดลมสบายเฉิบเลยครับ เดี๋ยวนะลูก จะมีทั้งหมดห้าถาดนะคะ อันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ใจเย็นลูกใจเย็น รอนานแล้ว แป๊บเดียวลูก แป๊บเดียว ให้มันเย็นก่อน มันยัง ร้อนๆลุ่มๆอยู่ทั้งข้าวทั้ง ลากินแล้วค่ะ ดูไอ้ตัวเล็กกินไม่ยั้งเลยค่ะ พรุ่งนี้คงได้กินหัวอาหารนะคะ <laughs> วันนี้กินข้าว สลับกันไปค่ะ ปรากฏว่าอร่อยมาก หมดทุกตัวเลยค่ะ เหลือไอ้ตัวเล็ก ตัวเล็กกินช้ากว่าเพื่อน เช้ากินแล้วไปแล้วค่ะ ไปนอนบ้านตา วันนี้ทำอาหารอร่อยมาก แพนด้าอย่ามาแย่งน้อง ขอบคุณที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ